สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ จะมานำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหานะครับในโปรแกรม zoom เนาะเวลาเราเปลี่ยน background นะครับ บางท่านก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันมองไม่เห็นนะครับวิธีแก้นะครับก็ให้ไปที่ตรงวิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูกศรด้านข้างนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยน background นะครับ Choose Visual Background ตรงนี้นะครับ เพื่อไปตั้งค่า background นะครับ เปลี่ยนเห็นไหมครับ เวลาเราเปลี่ยน background นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีแก้นะครับ บางท่านนะครับ อาจจะไปเผลอกดตรงนี้นะครับ I have green screen เนี่ยนะครับ ให้คลิกออกหนึ่งครั้งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ได้ละนะครับ บางทีเราอาจจะเผลอคลิกไว้ตรงนี้นะครับ และแค่คลิกออกนะครับนะถ้ากรณีคลิกไม่ออกนะครับ ให้มันจะมีแถบตรงนี้ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ ให้คลิกกรอบสีหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เรียกคลิกพื้นมันก็จะออกมาตามปกตินะครับ อันนี้คือการหมุนเนาะหมุนนะครับโอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ